ค่ะก็ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาก็เป็นที่น่าพอใจมากค่ะ แต่ก็คืออยู่ในไทยแต่ไม่ได้ไปที่ต่างประเทศมาก เพราะว่าก็ติดสถานการณ์โควิดนะคะ แต่ว่าโดยรวมจริงว่าจริงก็ประสบความสำเร็จใน ระยะหนึ่งในปีที่แล้วที่ผ่านมาค่ะ
จริงๆเป็นปีที่สนุกค่ะ รู้สึกเหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากๆเลย พอใจไหมก็ก็พอใจกับการเรียนรู้ของตัวเองค่ะ
ก็ happy ค่ะ มีหลายๆทัวร์นาเมนต์ที่ที่รู้สึกว่าตัวเองสนุกขึ้นเยอะในการเล่นกอล์ฟอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันทำให้เรารู้ว่า ปีต่อไปเราอยากจะทำอะไรมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะจริงๆก็ค่อนข้างพอใจกับผลงานนะคะ ก็จะมีบางแมตช์ที่อาจจะเล่นไม่ได้ดีมาก แต่ก็จริงๆก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเมลเชื่อว่าทุกๆครั้งที่เมลลงสนามเมลก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดอยู่แล้ว แล้วก็หวังว่า เราก็ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาให้ดีขึ้นในปีนี้ที่จะถึงนี้ค่ะ ก็ปีที่ผ่านมาไม่ได้เดินทางกับคุณพ่อนะคะ ก็เป็นเป็นเป็นอีกปีหนึ่งที่เมลได้อยู่กับพี่ๆ แล้วก็ได้มีพี่ๆ อยู่ก็อบอบอุ่นค่ะ แต่ก็ แน่นอนก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเองเยอะขึ้น ก็รู้สึกว่าโตขึ้นทั้ง ในเรื่องการจัดการในสนามแล้วก็นอกสนามด้วยค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็คล้ายๆปีเดิมนะคะ เพราะว่าเหมือนปีนี้ก็เหมือนเป็นปีเริ่มใหม่ของจีนเลยด้วย เพราะว่าปีที่แล้วจีนก็ไม่ได้ออกต่างประเทศ ปีนี้ก็อาจจะไปที่ Ladies European Tour นะคะ ก็ จริงๆถ้าเป้าหมายของปีนี้จีนก็ว่าอยากออกไปเล่นแล้วก็ ทำแรงให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าปีนี้ก็เป็นปี rookie ของจีน จีนก็อยากเรียนรู้ประสบการณ์ ต่างๆมากมายที่จะเข้ามาใน rookie ปีนี้ให้มากกว่าค่ะ
จริงๆเป็นเป้าหมายที่ก็มีมาตลอดค่ะ แต่รู้สึกว่าเหมือนเราลืมๆมันไปอะไรเงี้ยช่วงปีสองปีอาจจะรู้สึกว่าเล่นกอล์ฟแบบไม่ค่อยมีความสุขเหมือนทุกๆครั้งเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ปีนี้ก็รู้สึกว่าอยากกลับมาเล่นกอล์ฟแล้วก็มีความสุขอีกครั้งนึงค่ะ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนเราเรียนรู้จากปีที่แล้วอะค่ะ แล้วก็ปีนี้โมคิดว่าโมอยากเห็นเป้าหมายของตัวเองชัดเจนขึ้น แล้วก็แล้วก็มีมีความสุขมากๆที่จะที่จะทำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ plan คือก็อยากจะลงเล่นนะคะ ตอนนี้ก็ยัง plan ว่าจะลงเกือบทุกแมตช์ค่ะ แล้วก็อาจจะ สี่แมตช์พักบ้างอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูดูกันไปค่ะ ตอนนี้ก็ค่ะก็ได้ work กับโค้ชอยู่ที่ฟลอริดาก็จะ base อยู่ฟลอริดาเยอะเยอะหน่อยปีนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งฟังเราเราต้องฟังให้จบคำถามก่อนนะ
เร็วเร็วไป
อ๋อโอเคค่ะ
เราชี้เลยไม่ได้นะ
แบบใจกล้าที่สุดก็ได้แล้วไงมันได้แล้วอ่ะ
อ๋อก็พี่เลยอ๋อแค่เริ่มมาคำแรกใช่เลยโอเค พร้อมบู๊ค่ะ
โอ้
ตัวใหญ่ ไม่ใช่
ไม่ ไม่ก็อยู่อยู่อยู่ทุกๆครั้งที่เราอยู่กับพี่เมย์พี่เมย์ก็จะ
ใช่
มาอะไรอย่างนี้อ่าใช่พร้อมบวกเสมอถ้าเราแบบอยากต้องการคนเป็นแบบ
มีความที่ใช่ ทุกสถานการณ์เต็มที่เลย
ทีมเสริมของเรา ถ้าบวกก็ชวนพี่เมย์ไปได้เลย จริงเหรอ
อันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะ
คือเราสามารถเป็นคนที่กล้าแล้วก็ขวัญอ่อนที่สุดได้ด้วย ไม่ธรรมดา
จริงเหรอเป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไบโพล่าเลยวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว
อันเนี้ยโมไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเมย์อะเป็นคนที่แบบแค่บางทีคนมาสะกิดอะทั้งที่แบบบางทีเราเรารู้สึกว่าเออเขาแบบเราเห็นแล้วเราเราควรจะเห็นอยู่แล้วว่าแบบมีคนเดินเข้ามาอะไรเงี้ยที่อยู่เมย์ก็คือร้องเสียงดังขึ้นมาเฉยๆเลยอะไรเงี้ย แล้วเป็นคนจริงๆใช้คำว่าป๊อตเลยก็ได้ค่ะในบางครั้ง
เมื่อกี้ อันแรกคือกล้า
แต่แต่แต่อันแรกแต่อันแรกมันคือ
แล้วเราถัดมาอันนี้ได้ไง
ไม่เป็นได้ทั้งสองแบบเลย
ใจกล้าเหรอพี่
แต่ในบางเรื่องเขาก็ผลักเราไปข้างหน้าก่อนเลย
อ๋อ โอเคโอเค
อ๋อ
ซึ่งเราแบบอะไรอะงงอะไร
แต่ว่าจริงๆคำว่าคุณแม่เมย์ไม่มองว่าการดูแลนะการจุกจิกขี้บ่นทุกอย่างต้องเป็นระเบียบมากกว่าเออ
นี่ไง
ใช่ใช่ใช่
อาจจะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไม่ไม่แต่พี่
ก็ดูไม่ดูเป็นระเบียบแบบห่วงใย
เอาเอาเอาจบสวยๆ
อ่า
ที่สุดไง
จบสวยๆทุกคนให้ให้น้องพูด
เอาจบสวยๆเหรอ
โอเค
ก็จริงๆจากที่เอ่อสัมผัสพี่โมมานะคะ
เมียว จบสวยๆ
ก็จริงๆพี่เขามีความเป็นเอ่อต้องบอกว่าผู้ใหญ่เนาะแล้วก็แบบ
อ่า
แล้วก็มีความคิดเห็นในในมุมมองอีกมุมหนึ่งของพี่เขาซึ่งเมลก็คิดว่าทุกๆครั้งที่เมลมีปัญหาหรือว่ามีอะไรอยากจะปรึกษาพี่โมก็พี่โมก็จะอยู่ตรงนั้นเสมอ
เนี่ยฟัง รอฟังจบสวยจริง ถือว่าดีอันนี้ถือว่าดี
เฮ้ยจบสวยจริง
ไม่ต้องตบมือให้พี่ตบมือให้น้อง
โอเค
นี่เหรอมั้ง
น้องจีน
โอเค <laughs> ก็ได้ ก็ได้
ห้าบาทสิบบาทบางทีเล่นเองด้วย
ใช่ก็ขำ
ใช่
เล่นเองขำเอง
เองถึงถึงจะไม่มีใครขำให้ก็ตามใช่ใช่เฮฮา
เป็นคนเฮฮาตลอดเนาะ รู้เหรอ
ชี้ทำไมชี้พี่อะลูก
เอ้ยพี่ไม่
หนูเลยลูกเอ้ย
เมียว
พี่เมียวพี่เมียวพี่เมียว
เหรอ ก็นิดนึง
เมียวเมียวเมียวสวยตลอดเวลาออกไปตี
เราจะมี
ใช่สวยตลอดเวลา
กอล์ฟก็สวย
เราจะมีหนึ่งคำให้เมียวเน้นลุก
คือทุกครั้งใช่ เนี่ย
เน้นลุก
ลุกอ๋อโอเค
คือทุกครั้งที่แบบอาไปแบบแค่แข่งในไทยอย่างเงี้ยจินแข่งกับพี่เมียวปีที่แล้วค่ะจินก็คือมาเลยแบบหน้าสดเสื้อยืดกางเกงยีนพี่เมียวมาแบบกางเกงยีนขายาวเสื้อแขนยาวแต่งหน้ามาเลย
สวยสวย สวยสวยตลอด
สวยตลอด
เราต้องเราต้องเนียบใช่ไหมคะ
เราเนียเราต้องสวยตลอดเวลาแหละ
เนียบเนียบตลอดเวลา
เฮ้ยอย่าชี้พี่โมเชื่อพี่ไม่ใช่พี่โมหรอกจริงเชื่อพี่
โอกาส
ไปทางนี้แล้วกัน
ไม่แต่ประเด็นมันไม่มีใครชี้พี่เดียว
ก็
สักนิดสักนิดลองลองลองเอ็นมา
ไม่เราต้องมีเหตุผลใช่ไหมเราต้องมี
โอเค
ที่พี่สักนิดนึง
เหตุผล
เออมันต้องมีเหตุผลเออ
เรามีเหตุผลอ่ะ
ไม่ไม่ เมื่อกี้เขาบอกว่าถือว่ามันจะแบบไม่ได้จริงจังมากแต่ขอเหตุผลด้วยก็มันไม่มีเหตุผลเลยเลยที่เมย์จะไปอ่ะนึกออกปะ
เดี๋ยว
ในเหตุผลสายเปย์ของเมย์ก็ใช้ไม่ได้
สายเปย์มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกสถานการณ์
ไม่ได้โอเคโอเค โอ้เมย์ก็ได้อะ
เมย์
ค่ะ
ค่ะจะเห็นพี่เมย์คุกคีกับเด็กอยู่ประจำนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
โม
จริงๆหนูก็
ชอบสัตว์
ไม่รู้ทั้ง
จริงๆ
จริง
ทั้ง
ก็ถูก
นี่ก็ชอบจริงๆชอบทั้งสองคนเพราะนี่
คู่อ่ะทั้งคู่อ่ะ
อย่างนี้ได้ไหม
ก็เลี้ยงหมูมาก่อนไงใช่ปะ
อ๋อ
หมูหมูแคะไงที่พ่อซื้อมาให้ตัวละสามร้อยโลอ่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆไม่ค่อยแคร์หรือเปล่าพี่
เขาเลี้ยงทุกทุกอย่างที่
หมูแคะเลยสามร้อยโล
หมูแคะไงเออ
ที่ที่เห็นอะเลี้ยงหมดเลยคนเนี้ย
เลี้ยงหมดเลย
ทุกคนได้ไหม
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
เฮ้ยจริงๆจริงๆเมียวก็ไม่ธรรมดา
โมบอกเลยว่าถ้า
ใช่
จริงๆ
จริงๆว่า
ให้
นี่ก็ไม่ธรรมดา
เราสู้กันได้นะเรื่องกิน
เนี่ยสองคนสามคนด้วยก็ได้
เราเราเรา
เออจริงๆทุกคนน่ะจริงๆเออ
อาจินว่าทั้งคู่ทุกคนดีกว่าอย่างนี้ดี
กินเยอะ
แต่แต่สองคนเนี้ยสูสีมาก
กว่า ใช่เราเรากินน้อยเราสองคนใช่
เดี๋ยวใช้คำว่าน้อยใช้คำว่าเขาเยอะกว่าดีกว่า
กินคลีนหรือเปล่ากินคลีน
อ๋อโอเค
คือกินแต่ของ
กินคลี
คลีน
ที่
กินคลีนเลยเรา
ดีๆ
ในจานนี่ไม่เหลืออะไรเลยโมโมชอบ
อะไรอ่ะ
ไข่ต้มนับใช่ไหม
กินข้าวขาหมู
ขาหมูเหรอ
จินชอบกินสุกี้แห้ง
ชอบกินข้าวขาหมู
เหรอ
อ้าวจานโปรดจริงๆต้องก๋วยเตี๋ยว
ดู healthy อ่ะ
ดู healthy ป่ะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
พี่มันดูแค่ดูแค่นั้นแหละ
ก๋วยเตี๋ยว
ของของเมียโมตอบให้
อะไร
อะไรคะ
ไข่ต้ม
ใช่
อันนี้จริงที่สุดแล้วค่ะ
วันละกี่ฟองลูก
หกฟองค่ะ
หกฟอง
กินจนชอบไปเลย
ทำไมเหมือนถามไปแล้วนะคะเนี่ย
เนี่ย
ยังไงวะ
ไม่
โอ้
อ๋อพลาดพิง
แล้วประเด็นคือว่าเมียวไม่กล้าชี้
เนี่ยไม่อันเนี้ยคำถามคำถามเนี้ยพี่เมย์เตรียมกับหนูมาแล้วว่าโมนะพี่โมนะพี่โมนะเขาเตรียมมาแล้วหนูหนูไม่เกี่ยวนะพี่
ชี้ได้ลูก ให้ชี้ไว้ที่พี่โมนะไม่เราไม่รู้
นี่มันเอาตัวรอดเก่งเหมือนกันนะ
จริงเหรอหลายคนหลายคน
เพราะว่าจริงๆน้องจะเป็นคนที่เหมือน ทุกอย่างสดใสสวยงามตลอดทุกอย่างก็คือดีไปหมดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ยกตัวอย่างเหรอ
หนูแล้วนะคะ
เช่น
อ๋อแค่เอ่อเวลาจดลูกกอล์ฟใช่ไหมคะแล้วเหมือนว่าวันนั้นอ่ะมันแบบหนูไปซ้อมด้วยกันแล้วคือเหมือนมีอะไรเดินเข้ามาไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ขึ้นมงแหละแล้วเขาก็เดินกลับมาข้างหลังจริงก็แบบพี่เป็นไรมดมันเดินเข้ามาไม่ไม่อยากฆ่ามัน แล้วประมาณนั้นแล้วยุงอยู่ในรถก็ไม่ตบแบบให้ไล่ยุงไปไปอย่างงี้
โอ้ตายคุณพระคุยกับยุงรู้เรื่อง
ไม่แต่แต่การมองโลกในแง่ดีของของเมียวอ่ะมันทำให้คนอื่นสบายใจ
ตายละ
ใช่จริง
เช่นพี่เมย์ไม่เห็นจะอ้วนเลย
อืม
จริงจริงจริง
อย่างเงี้ย
เสื้อเสื้อมันยังไงคะ
จริงจริง
slim fit
อ่ามีช่วงเสื้อมันคับมาก
มันเป็นเสื้อ slim fit ค่ะ
พี่มันแค่ slim fit พี่มันดูดีแขนจะแตกกันนะลูก แขนจะแตกนี่ดูดีเหรอลูก
แขนคืออย่างนี้แล้ว
บอกมันรัดไปหมดแล้วมันคือ
แขนคือแบบ
slim fit ค่ะพี่
slim fit
น้องเดินบอกเมย์ทุกวันเมย์มันจะแบบโมเสื้อตัวเล็กเปล่าวะโมบอกว่า ไม่เมแต่เมใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้ว เออ แต่นี่เดินมาไม่ค่ะพี่เมนี่มัน คือ slim fit มันดูดี
Slim fit พี่ ทุกคนอยู่ด้วยกันแล้วกันนะ
ทุกคนก็อยู่ด้วยกันเนาะ
<laughs>
ตีกอล์ฟคนเดียวค่ะ
ไม่ตีกับโมแล้วหนึ่ง ตีกับ
นี่กับพี่เมย์เนี่ย เร็วเร็วเหมือนกัน
ตีกับ
อันนี้ยังไม่เคยตีกับพี่โม
อ่ะตีเร็วตีเร็ว
ตีเร็วตีเร็ว
แบบตอนแข่ง
พี่เคยตีกับจีนไหม
เคยตีสองหลุมอะนับป่ะพี่
ไม่นับไม่เคยตีกับจีนแล้วกันยังไม่เคยตีกับจีนใช่ใช่
แต่แต่เราตีเร็วใช่เราไม่ค่อยค่อยตีด้วยกัน
ไปออกด้วยกันสี่คนเลยไหมชวนอาเจไปด้วยเนี่ย
คู่ไหนคู่กัน
จริงๆก็ต้องไปกันเป็นคู่แบบนี้นะ แบบโมเมไหมแล้วจีนเมียวอะ
จีน
โมโมเมโมเมอะเคยมีประสบการณ์มาแล้วแบบคู่กันมาแล้ว
โมเมจีนเมียวได้ค่ะ แล้วเป็นไง
แพ้ไง
ผ่านไป
คือใจเราสู้แต่ผลเราแพ้อะมันก็ไม่เป็นไรใจเราสู้มันโอเค
อ๋อโอเค
ใช่เพราะเมื่อกี้คำถามเขาคือ
เออ
คืออะสู้ทุกคู่
ไม่ไม่กลัวใครก็สู้หมดเลย
ไม่กลัวใครมันไม่ได้แปลว่าเรา
กลัวใคร
ชนะไม่ใช่ไม่ไม่
ผลจะเป็นยังไงใช่โอเค
ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง